สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้ก็จะเป็น สอนเกี่ยวกับ ปริมาตร พื้นที่ผิวของปริมาตรนะครับ วันนี้ก็จะสอนอยู่สองเรื่องด้วยกันสองข้อนะครับ ก็คือหน้านี้แหละคือคือข้อที่สองนะฮะพื้นที่ผิวปริมาตรทั้งหมดของปริซึมทรงสามเหลี่ยมนะครับ หน้าจั่วหน้านี้นะครับ แล้วก็อีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือข้อถัดมา นี่คือข้อที่แปดนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ผิวของ อ่าปริมาตรทรง กระบอกนะครับ ข้อที่แปดเนี่ยนะฮะคือ ประเด็นก็คือ อ่าครูสอนอ่า <coughs> ก็สอนออนไลน์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ส่งการบ้านให้น้องคนหนึ่งได้ทำนะครับ ก็เชื่อว่า สองข้อสองกับข้อแปดเนี่ยอาจจะ มาดูกันว่าตัวเลขที่แท้จริงออกมาเป็นแบบไหน หรือว่าวิธีทำที่แท้จริงออกมาเป็นแบบไหนละกันนะครับ เผื่อน้องจะได้ ไปไปดูเป็นไกด์ไลน์นะครับสำหรับข้ออื่นได้ด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นที่ข้อสองเลยละกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเขาบอกว่าปริมาตรทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่านี้จงหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ คำว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดนั้นนะครับคำว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดนั้นนะครับก็คือเดี๋ยวครูฮีโร่อธิบายก่อนนิดนึงนะครับก็คือพื้นที่บริเวณนอกๆนะครับแต่ถ้าเป็นปริมาตรเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับปริมาตรจะอยู่ข้างในแต่พื้นที่ผิวเนี่ยก็บริเวณรอบๆคล้ายๆกับเรามีกล่องอยู่กล่องหนึ่งนะครับถ้าเอาน้ำเทเข้าไปในกล่องนั้นก็คือปริมาตรนะครับแต่ถ้าเราระบายสีรอบข้างทั้งหมดหรือว่าทั้งฝาทั้งข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดโอเคไหมครับนั่นก็คืออ่าเราเราระบายสีทั้งหมดก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็เลยแตกต่างกันจากปริมาตรถ้าเขาถามพื้นที่ผิวนะครับ เราก็ต้องมาสำรวจดูก่อนว่าอ่าทรงปริซึมเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ แยกทีละส่วนทีละส่วนแล้วก็มาบวกกันนั่นเองนะครับส่วนของปริซึมรูปนี้เนี่ยมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังโอเคไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วก็ด้านล่างด้านบนจะไม่มีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำนะครับวิธีการทำเราก็ต้องหาด้านหน้า กับด้านหลังเอามาบวกกันก่อนเนาะนะฮะครูใส่เป็นวงเล็บแล้วกันทำไมครูใส่เป็นวงเล็บเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าอ่ามันเป็นรูปภาพเดียวกันอ่ะครูลบออกก่อนนะฮะเมื่อกี้นี้มันดีเลย์นิดหน่อย ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ใส่วงเล็บนิดนึงนะฮะแล้วก็บวกกับด้านซ้ายกับด้านขวาก็ใส่วงเล็บด้านซ้าย บวกด้านขวา นะฮะด้านซ้ายกับบวกด้านขวาก็ใส่วงเล็บนะฮะแล้วก็บวกด้านล่างโอเคไหมฮะด้านล่างไม่ต้องใส่นะครับเนาะนะฮะ อ่ะด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นรูปเดียวกันนะครับเป็นเป็นพื้นที่เหมือนกันก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาสองไปคูณเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใส่วงเล็บ พื้นที่สามเหลี่ยมก็ใช้เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับคูณ ฐานของเราก็คือหกโอเคไหมฮะฐานก็คือรูปนี้นะสูงก็คืออะไรก็คือสี่โอเคไหมฮะคูณกันกับสี่แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกกันกับนะฮะบวกกันกับนะครับ บวกกันกับอันนี้ เดี๋ยวนะครูใส่วงเล็บหลายรอบจังเลยนะครับเดี๋ยวลบวงเล็บออกก่อน นะฮะลบวงเล็บนี้ออกลบอ่ะลบวงเล็บนี้ออกนะครับ อ่ะ ทีนี้ใส่วงเล็บตรงนี้นะครับ ก็บวกกับซ้ายขวาซ้ายขวามันมีประกอบด้วยอะไร นะครับประกอบด้วยมุม ด้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือซ้ายกับขวาก็เป็นด้านเดียวกันอันนี้คือด้านอะไรที่เกี่ยวข้องด้านความกว้างคือสิบห้าความยาวคือห้าโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาคูณกัน ห้าคูณสิบห้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมไง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้กว้างคูณยาวไปนะครับแล้วก็บวกกันกับด้านล่างด้านล่างก็คือรูปนี้นะครับมองเป็นสามมิตินะรูปนี้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องก็คือเลขหกกับเลขสิบห้าเพราะฉะนั้นคูณเลขหก คูณกับสิบห้าแบบนี้นะครับหกคูณกับสิบห้าโอเคพอเราได้หมดแล้วเราก็มาตัดซะ นะครับหกสี่ยี่สิบสี่นะครับหกสี่ยี่สิบสี่ นะครับบวกกันกับ อ่า ห้าคูณสิบห้า ห้าคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ห้าห้า ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทดสองโอเคไหมฮะใส่ห้าทดสองห้าหนึ่งเป็นห้าเป็นเจ็ดสิบห้านะครับบวกกันกับห้าหกสามสิบเอาคุณลืมบอกไปว่ามันมี ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องคูณกับสองอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวคูณแล้วคูณกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ได้ร้อยห้าสิบโอเคไหมครับอันนี้ได้ร้อยห้าสิบเนาะนะฮะร้อยห้าสิบ นะครับ โอเคต่อจากนั้นเอาหกคูณสิบห้าได้เก้าสิบนะครับ แล้วก็มาบวกกันหมดเลยอันนี้ได้สองร้อยสี่สิบเนาะ สองร้อยสี่สิบมาบวกกันกับยี่สิบสี่กลายเป็นสองร้อยหกสิบสี่โอเคไหมครับหน่วยเป็นอะไรตารางนะฮะถ้าเป็นถามพื้นที่ผิวนะครับตารางเซนติเมตรนะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้ใช้เซนติเมตรโอเค ข้อนี้ก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมดได้แล้วนะครับอันนี้คือ พื้นที่ ผิวทั้งหมดนะครับพื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมดนั่นเองโอเคนะครับอันนี้ข้อข้อนี้ก็จบไปแล้วโอเคไหมครับ ไม่ต้องสงสัยเนาะมีข้อไหนมีตัวไหนสงสัยก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูฮีโร่อธิบายเพิ่มเติมอีกอ่ะพื้นที่ผิวของปริซึมก็จบไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อ่า พื้นที่ผิวของทรงกระบอก อันนี้เป็นทรงกระบอกนะครับ เพราะว่าโจทย์ก่อนหน้านี้เนี่ยครูให้ทำทรงกระบอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงกระบอกนะฮะ ครูขออนุญาตลบออกนะครับ เอ๊ะ มันทำไมดีเลย์นะครับ อ่ะ ครูขออนุญาตลบออกนะฮะ ซูมเนี่ยนะครับ ใช้ช่วงแรกๆมันก็โอเคนะฮะ ใช้หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าโปรแกรมมันดีเลย์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ เป็นเพราะเน็ตครูหรือเปล่านะครับ เน็ตครู Wi-Fi ครูไม่แรงมากพอหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเพราะโปรแกรม Zoom นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูปริมาตรพื้นที่ผิวปริซึมมีปริมาตร เจ็ดร้อย อ่ะ จงหาพื้นที่ผิวของปริซึมที่มีปริมาตร เจ็ดร้อยสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร สูง สิบสี่ โอเคไหมครับ อ่ะ ประเด็นเนี่ยพื้นที่ผิวของทรงกระบอก ครูนิยามพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนิดนึงนะครับ หน้าตาทรงกระบอกก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ทรงกระบอกก็คล้ายๆกันกับปริมาตรของทรงอ่าปริซึมอะไรนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพื้นที่ฐานกับพื้นที่ฝาของมันเนี่ยเป็นรูปวงกลมเท่านั้นเองนะครับ และก็ปริมาตรก็คล้ายกันนั่นก็คือถ้าเราเทน้ำลงไปนะฮะ ในเนี้ยมันก็จะกลายเป็นปริมาตร แต่ถ้าเราระบายสีมันก็เป็นพื้นที่ผิว เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณก็เลยแตกต่างกันนั่นเองนะฮะ อ่ะ ทีนี้ครูจะอธิบายพื้นที่ผิวก่อน เพื่อให้เห็นภาพ ครูก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะฮะ ส่วนแรกก็คือส่วนฐานของมัน แล้วก็ส่วนส่วนฝาของมัน ฝากับฐานเนี่ยก็จะเป็นอ่าเป็นรูปเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาสองไปคูณ จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นรูปอะไร รูปอันนี้เรากำลังหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ พื้นที่ผิวทั้งหมดนะ ครูลืมเขียนหัวข้อพื้นที่ผิวทั้งหมด ทั้งหมด เดี๋ยวครู adapt สูตรก่อนนะครับ ก็เท่ากันกับสองคูณอะไรครับ พื้น อ่า พื้นที่วงกลมก็คือ pi r กำลังสอง โอเคไหมครับ ไม่ต้องมี h โอเคไหมฮะ เพราะว่าไม่ได้เป็นทรงกระบอกนะฮะ ไม่ เออ เป็นทรงกระบอกก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็นการหาปริมาตรของทรงกระบอกเป็นพื้นที่ผิว เพราะฉะนั้นเราแยกส่วน แยกส่วนฝากับแยกส่วนฐานออกเป็น เป็นรูปเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาสองไปคูณไง นะครับ แต่ว่าพื้นที่ผิวข้างนะครับ พื้นที่ผิวข้างมันแตกต่างนะฮะ พื้นที่ผิวข้างจะเป็นขอบ ของ ของ วงกลม ขอบของวงกลมใช้สูตรอะไรครับ ไม่ใช่ พาย r กำลังนะสองนะฮะ คือสอง พาย r เส้นรอบรูปอะนะครับ แล้วก็คูณกับ h ก็คือความสูงก็คือตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับกว้างคูณยาวอ่ะ แต่ว่าความกว้างมันเป็นเส้นขอบของวงกลมไง เราต้องใช้สอง พาย r โอเคไหมครับ แต่ความสูงก็คือ h เราก็ใช้ h h ข้อนี้ก็คือ สิบสี่ โอเคไหมฮะ เขียนไว้ก่อนคือ สิบสี่ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อนะฮะ มาดูกันต่อ ก็คือ เราก็ดึงดึง adapt สูตรนิดนึงเพื่อเพื่อกระชับสูตรนะครับก็คือดึงตัวร่วมเอาสองดึงเข้ามาเอาพายออกมาแล้วก็เอา r ออกมาแล้วก็ใส่วงเล็บก็จะมี r บวกกันกับ h ออกมาเป็นแบบนี้โอเคไหมครับ พอได้ลักษณะนี้เรียบร้อยอันนี้ก็คือพื้นที่ผิวทั้งหมดอ่ะพื้นที่ ผิวทั้งหมดอ่ะผิวทั้งหมดอะไรคือปัญหาของของโจทย์ข้อนี้หรือว่าอ่าสูตรข้อนี้ครับ ใครเห็นบ้าง ใครเห็นปัญหาของสูตรข้อนี้บ้างถ้ามีตัวเลขทั้งหมดเราเราแทนค่าไปได้เลยใช่ไหมครับ เราก็มาไล่ก่อนว่าอะไรคือปัญหาโอเคไหมครับเดี๋ยวครูเขียนคำว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดครูใช้เมาส์อะนะฮะก็เลยค่อนข้างที่จะเขียนยากนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับสองก็คือสองไม่ต้องไปทำอะไรมันก็คือเลขสองเนี่ยพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดไงก็ไม่ต้องไปคิดอะไรแต่ปัญหา h มีแล้ว h คือคือสิบสี่ใช่ไหมครับแต่ปัญหาก็คือตัวนี้ ตัวอะไร ตัว r ตัว r ตรงนี้นะฮะตัว r ตรงนี้กับตรงนี้ คือ r ตัวเดียวกันนั่นแหละ มันยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีเราต้องไปหาอีกสูตรหนึ่ง นั่นก็คือมันซ่อนไว้อยู่ตรงนี้มันซ่อนไว้อยู่ในส่วนของปริมาตรนี่ไงส่วนของปริมาตรนี่ไงโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น r มันจะซ่อนอยู่ในส่วนของปริมาตรนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดว่าปริมาตร สูตรปริมาตรของทรงกระบอกใครจำได้บ้าง ปริมาตรของทรงกระบอกปริมาตรของทรงกระบอกนะฮะ อ่า อ่าปริมาตรของทรงกระบอกนะครับกอไก่แล้วกันครูย่อนะฮะเพราะว่าครูใช้ ครูใช้เครื่องเมาส์นะฮะปริมาตรของทรงกระบอกนะครับปริมาตรทรงทรงกระบอกสูตรว่าไงเอ่ย พาย r กำลังสองใช่ไหมครับ h นี่ไงเราเจอแล้ว r มันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ก่อนที่เราจะหาพื้นที่ผิวเราต้องได้ r ตรงนี้ก่อนโอเคไหมครับนี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ อ้าวแล้วเท่ากับฝั่งนี้ล่ะ ก็ปริมาตรไงเราก็แทนค่าเข้าไปซะโจทย์มันให้มาแล้วก็คือเท่าไหร่ เจ็ดร้อยสี่โอเคไหมฮะเจ็ดร้อยสี่อยู่ฝั่งนี้ เท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ พาย r ก็คือ สิบอ่าไม่ใช่ r ก็ติด r ไว้ไม่ใช่สิบสี่กำลังสองนะฮะนะครับ h ต่างหากแล้วเป็นสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นสิบสี่อ่ะครูลืมแปลงค่าพายออกนะฮะขออนุญาตแปลงค่าพาย นิดหนึ่งนะฮะ ค่าพายเราของเราก็ใช้ยี่สิบสองส่วนเจ็ดซะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนี่ไง r มันซ่อนอยู่ในนี้นะครับเอา เจ็ดตัดกับสิบสี่เหลือสองใช่ไหมครับสองคูณก็กลายเป็นสี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่มันติดตรงนี้ก็ย้ายมาหารใช่ไหมครับย้ายมาหารกับเจ็ดร้อยสี่นะครับย้ายมาหารกับเจ็ดร้อยสี่อ่ะหารกันออกมาได้เท่าไหร่เอาสี่สิบสี่หาร ก็จะได้เท่ากันกับ r กำลังสอง นี่เรากำลังหา r อยู่นะครับเรากำลังหา r ตรงนี้อยู่เนาะนะฮะเอาแม่สิบเอ็ดตัดสิบเอ็ด สี่เป็น สิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่ สิบเอ็ดอะไรไม่เกินเจ็ดสิบ สิบเอ็ด หกเป็นหกสิบหก เจ็ดสิบลบหกเหลือสี่ สี่ติดกับสี่กลายเป็นสี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเอา เอาแม่สี่คูณเอ่อแม่สี่ไปหารเอ่อไปตัดอีกทีหนึ่งตัดกับสี่สิบสี่เอาแม่สิบเอ็ดไปตัดกับสี่สิบสี่ก็ได้สี่โอเคไหมครับแล้วเอาแม่ สี่ไปตัดเพื่อจะทำให้เป็นตัวเลขมาออกมาเลยไม่ต้องมีส่วนก็เอาแม่สี่ สี่หนึ่งเป็นสี่สี่อะไร กูเปลี่ยนตัวเลขเออกูเปลี่ยนอ่า ปากกากันเปลี่ยนสีปากกาสี่หนึ่งเป็นสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ลบกันเหลือเหลือสองใช่ไหมฮะสี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่หกยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นสรุปก็คือตัวนี้เนี่ย r กำลังสองก็คือสิบหก กำลังเอ่อสิบหกเท่ากันกับ r กำลังสองใช่ไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้น r ตัวเดียวของเราก็คือสี่นั่นเองใครตามไม่ทัน r ของเราคือสี่ โอเคไหมครับอะไรคูณอะไรที่เหมือนกันเราได้สิบหกก็คือสี่คูณสี่อย่าไปตอบแปดล่ะ นะครับผิดนะนะฮะแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ไม่เกี่ยวเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น r ได้สี่เราก็มาแทนลงไปในนี้เราก็จะได้คำตอบของพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่ากันกับสองก็เขียนสองพายเราก็เปลี่ยนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดซะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ r ของเราก็คือสี่นั่นเองนะครับ ส่วน r ในวงเล็บก็คือสี่ สี่ไปบวกกันกับอะไรสี่ไปบวกกันกับสิบสี่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะได้อันนี้ตัดกันไม่ได้เลยต้องเอามาบวกกันอย่างเดียวนะครับเออต้องเอามาคูณกันอย่างเดียวอันนี้มาบวกกลายเป็นสิบแปด สิบแปดเอาติดไว้ก่อนเอาสี่สิบสี่ สี่สิบสี่คูณกันกับ อ่ะกูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะสี่สิบสี่นะครับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตามจริงตั้งในกระดาษทดก็ได้เนาะอ่ะตั้งในกระดาษทดเลยแล้วกันขี้เกียจเอ่อ ไปคูณใช้เครื่องคิดเลขเดี๋ยวเราก็จะ เอ๊ะทำไมคุณครูใช้เครื่องคิดเลขล่ะอะไรประมาณนี้นะครับเอาสี่ไปคูณกับแปดเป็นสามสิบสองใส่สองทดสามก่อนนะฮะสี่ หนึ่งเป็นสี่บวกเป็นเจ็ดโอเคไหมครับบวกสามเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นเอาสี่สี่ สี่อ่าสี่คูณสี่เป็นแปดนะฮะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับอ่า แล้วตัวนี้ก็ศูนย์ใช่ไหมอันนี้ก็ตัวเลขเดียวกันแต่ว่าขยับตัวเลขขึ้นมานิดนึงนะครับกลายเป็นคำตอบก็คือ เดี๋ยวนะฮะ ทดให้เสร็จก่อนอันนี้แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่งเป็นสิบบวกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามโอเคไหมฮะกลายมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ข้อนี้ตอบ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด โอเคไหมฮะ อ้าวส่วนด้วยเจ็ดด้วยนี่นะครับหารด้วยเจ็ดด้วยนะฮะ หารด้วยเจ็ดออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับหารด้วยเจ็ดออกมาเป็นเท่าไหร่ เราลองหารดูซิว่าหารด้วยเจ็ดออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด หารเจ็ด อ่ะเท่ากับ พื้นที่ก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบสองจุดห้าเจ็ด นะครับพื้นที่ก็ได้เท่ากับ สี่ร้อย ห้าสิบสอง จุดห้าเจ็ด นะฮะ ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ห้า อ่า สี่ร้อยห้าสิบสองจุดห้าเจ็ด โอเคไหมครับอ่ะก็สรุปก็คือได้คำตอบทั้งสองอย่างแล้วนะฮะทั้งข้อสองกับข้อแปดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กนักเรียนจะได้รับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะครับ มาเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ครูฮีโร่ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ